สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องชาว YouTube สุขุสุคนครับผมยินดีเข้าสู่ช่องอนุนำโขงนะครับพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องมื้อนี้อนุนำโขงก็เตรียมตัวกลับครับพี่น้องพอดีครูกะมารับแล้วเนาะ มื้อนี้ก็ ทำงานลุล่วงไปได้ด้วยดีครับพี่น้อง อนุนำโขงก็ทำงานหมุนเวียนเปลี่ยนไปอย่างซี่ครับ ทุกมื้อทุกมื้อเนาะ เพื่อการใช้ชีวิตก็จำเป็นต้องมีงานจำเป็นต้องได้ทำงานมีเงินมาใส่คือว่านั่นแหละเนาะครับพี่น้องพี่น้องก็คือสิเป็นคือกันเนาะครับเนาะเป็นจังใดมั่งเนาะพี่น้องเฮา เนาะครับ คนใส่แรงงานสุกูสุคนเนาะ นะครับ แต่ละเดือนแต่ละปีหมุนเวียนเปลี่ยนไปเนาะครับจากเดือน จากมื้อเป็นสิบมื้อเป็นเดือนนะครับเป็นปี หมุนเวียนเปลี่ยนไปเนาะครับพี่น้องเนาะการใช้ชีวิตจำเป็นต้องมีงานเด้อครับพี่น้องเด้อคนเฮากับทุกคนก็เป็นคือกันครับ แต่ว่าบางคนก็งานแตกต่างกันไปเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะบ่เหมือนกันเนาะครับบางคนก็ งานส่วนตัวบางคนก็งาน รัฐ งานบริษัทเนาะแต่ละคนก็บ่คือกัน การทำงานก็แตกต่างกันแต่ว่าจุดประสงค์เดียวก็คือเพื่อเงินเนาะเพื่อเงินเข้ามาหล่อเลี้ยงในชีวิตในครอบครัว นะครับ แต่เฮาสิเฮ็ดงานอีหยังก็ช่างเนาะพี่น้องเนาะขอให้เป็นงานสุจริต ได้เงินมาแบบ สุจริตเนาะเฮาสิได้ใช้แบบสุจริตใช้แบบสบายใจเนาะ บ่จำเป็นต้องมาคิด โน่นคิดนี่เพราะว่าคนในสังคมปัจจุบันการหาเงินมันก็มีหลายรูปแบบครับพี่น้องเนาะ มีหลายรูปแบบ แต่ละคนบ่ว่าสิเป็นคนมีความรู้หรือว่าบ่มีความรู้ก็ช่างเนาะครับ การเข้าใจผิด การคิดผิดแตกต่างกันเนาะครับพี่น้อง บางคนเงินมันล่อตาล่อใจความโลภ มันเข้ามาครอบงำ ก็สามารถเฮ็ดได้พี่น้องสามารถเฮ็ดได้เนาะ บ่ว่าสิเป็น ทำอะไรก็แล้วแต่เนาะ ธุรกิจสีเทาธุรกิจอะไรอันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาเนาะครับพี่น้องแต่ว่าเฮาเหลียวกลับมาเบิ่งเฮาเนาะเหลียวมาเบิ่งเฮาว่า เฮาเฮ็ดถูกหรือยังเฮาพาชีวิตเฮาเดินไปข้างหน้าได้แบบราบเรียบ เนาะ มันก็สิสบายใจ เฮาก็สิ มีความสุขแล้วก็สงบสุขเนาะ ครับ คิดฮอดคิดถึงพี่น้องสุขุสุคนเด้อครับเด้อหนุ่มนำโขงกับบ่อีหลีก็บ่ได้ <laughs> มาอัดคลิปนั่งมองสิดอกครับพอดีรอเนาะครับรอเวลากลับบ้านเพราะว่าเฮาต้องอาศัยเวลาเนาะครับ เวลาบ่ถึงเฮาก็กลับบ่ได้เนาะครับเนาะต้องรอเวลาครับผม หนุ่มนำโขงก็ต้อง ขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนเด้อครับที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามอานนท์นำโขง เนาะครับตอนนี้ครับผู้ติดตามอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าแล้วอานนท์นำโขงก็ขอขอบคุณหลายๆครับ สำหรับ หนึ่งติดตาม ยอดติดตามเนาะ จากร้อยมาเป็นห้าร้อยมาเป็นพันเนาะครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาพันกว่าแล้วเนาะครับเนาะ หนึ่งพันห้าร้อย กว่า ก็เหลือตั้งแต่เวลาพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ที่ปสามเนาะครับพี่น้องเนาะอยู่ปสามครับผม ลีอยู่ปหนึ่งพี่น้อง <laughs> จังสิฮอด นะครับเวลาจังสิฮอดปสี่เนาะครับพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณหลายๆครับสำหรับเพื่อนๆทุกๆคนที่มา กดไลค์กดแชร์เนาะ มาฟัง เขามารวมในไลฟ์สดของอนุมนำโขงครับผมอนุมนำโขงกะ มีเวลาว่างกะ ไปหาพี่น้องเฮา สู่คนสู่คนนั่นล่ะครับ เพราะว่า ก็ตอบแทนกันไปมาหาสู่เนาะไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าว ไปเล่นน้ำไลฟ์สดนะครับเล่นน้ำไลฟ์สดน้ำพี่น้องเฮาสู่กูสู่คนนะครับมีเวลาว่างอนุมนำโขงก็สิไปนะครับ ฝากขอบคุณสู่กูสู่คนนะครับเนาะ ใน YouTube สุขุสุคนนั่นล่ะเนาะครับเพื่อนฝูงทุกกูทุกคนเนาะครับ อนุมนำโขงช่วงนี้ทำงานกลางเว็นก็สิได้ นั่งไลฟ์สดคุยกับพี่กับน้องเฮาช่วงเช้าเนาะครับช่วงเช้า ประมาณเจ็ดโมงไปถึง เกือบแปดโมงเนาะครับเนาะ หกโมงกว่าไปถึงเกือบแปดโมงประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะพี่น้องกับยามมื้อแลงเนาะครับ ห้าโมงไปจนถึงหกโมงประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง ก็ ขอขอบคุณพี่น้องเฮาครับที่ให้การสนับสนุนที่เข้ามาเบิ่ง ไลฟ์สดเนาะครับเนาะอนุมนำโขงก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมอนุมนำโขงกสิมาผู้เอาจาภาษาชาวบ้านกับพี่น้องเฮาอีกต่อไปสวัสดีครับ